สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง นารูโตะ นินจาจอมคาถา เดอะมูฟวี่ ตอน ศึกครั้งใหญ่ผจญนครปีศาจใต้พิภพ
แล้วกองโรเจอร์ล่ะอยู่ไหน ก็เห็นเขาบอกว่าจะมาช่วยเตรียมนะ แต่ก็ไม่เห็นมาเลย
มุมบนซ้ายมีโลโก้
แปลกจังไม่เคย
ดับเบิลยูพี
หมายแบบนี้เออใช่หรือว่าเขากำลังเลิกเสือ
เอ็ม Film International
เสือเหรอตลกอ่ะตลกชะมัดเลยอ่ะฉันว่าอะไรรู้ไหม
มุมบนซ้ายโลโก้ Rose Animation แบบที่หนึ่ง
ฉันว่าเขาทดสอบเราทดสอบเออใช่ เพราะฉันได้รับตาลมแรงแล้ว
พอใช้ในปลายปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
พิสูจน์ด้วยตัวเองน้องดูนี่สิฉันดูแผนภูมิการกินอาหารของสัตว์แล้วก็เจอพอดีเลยอ่ะนี่อะไรวะเนี่ย
ประมาณต้นปี
มูลกวางไง
โลโก้ วี ซีดี
เอ้
วิดีโอ
ยเพื่อนอะไรวะเนี่ยฮะคาร์เตอร์ฉันต้องใช้นะ
ภาคไทย และก็มี
เอาเหวอนั่นมันขี้นะออกกี้ไม่มีใครชอบขี้หรอกโอ้โห
มุม มี Copyright Stamp คือทู
กินขี้เหรอ
เทาเซนด์ ทู ทู เทาเซนด์ ทู
ว้าเสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเสียบไปออกมาออกมาออกมา
มาซาชิ คิชิ คิชิโมโตะ
ออกแบบนั้นนะเยี่ยมมากเลย
เอ็นเอ็มพีเอ็น
เบเบ้เบเบ้
เอ็น เอ็น เอ็ม พี ทู เทาเซนด์ ไฟว์ Licensed by Mighty Delta ลิขสิทธิ์ Licensed only use in Thailand มีโลมีสติ๊กเกอร์ เอ็ม ดี ไอ ที่เป็นของแท้ ราคาปก หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นสันปกสีแดง รหัสแผ่นของ Rose Video หนึ่งสอง หนึ่งสี่สองสามศูนย์เก้า โลก The Movie นารูโตะ นินจาจอมคาถา ศึกครั้งใหญ่ผจญนครปีศาจใต้พิภพ โลโก้ วี ซี ดี Video ดับเบิลยู พี เอ็ม Film และ Rose Animation ปี สองพันห้า สารปกก็เหมือนกันนะครับ มีเรื่องย่อก่อนรับชมจริงๆ มีสแตป มีใครบ้าง แล้วก็มีแคส แล้วก็มี theme song by ของ Sony Music Entertainment แล้วก็มีสีโลโก้เหมือนเดิม เจ้าของลิขสิทธิ์ ทู เทาเซน and
ไอ้พ่อมาตั้งแคมป์เรามันกินอะไรนักหนาวะ
Copyright ทูเทาเซน ทู
ทุกห้าวิไงเราเพื่อน
มาซากิคา
เงียบหน้าบนอยู่นั่นแหละโอ้โห
คาชิ คิชิโม
ออกกี้
โตะ
ออกกี้เฮ้ยออกกี้
เอ็นเอ็ม พี ทูเทาเซนด์ไฟว์
นี่ไงไฟแช็ก ถ้าใช้ไฟแช็กฉันก็ไม่เล่นปลาจุดไฟเลยคาร์เตอร์ใช้ไปเลยมาทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรเล่าเร็วที่โถ
Licensed by Mighty Delta Investment Limited ผู้ผลิตผู้ได้รับอนุญาต
มาออกกี้ใช้ไปเถอะเราแค่พิสูจน์เอง
อาจใช้สิทธิ์และจัดจำหน่ายโดยบริษัท Rose Video จำกัด เลขที่หนึ่ง อาคารมนพิชิตถนนรัชดาภิเษก แขวงบางโพงพางกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์โทรศัพท์แฟกซ์และเว็บไซต์
อยู่ในป่าแต่วันนี้มันก็มีสัญญาณอ่ะธรรมชาติอาจจะอยากให้แกกินคนสัตว์มั้งคาร์เตอร์ใช้เวลาในป่านี่เหรอคือสิ่งที่ธรรมชาติต้องการงั้นเหรอ
ประเภทวิดีโอซีดีปริมาณ สอง
ธรรมชาติอยากได้นี่มาฮะ
แผ่น วิธีใช้ กับเครื่องเล่น วี ซี ดี หรือวิดีโอซีดี ข้อแนะนำในการใช้ใช้ชมเพื่อความบันเทิง
เข้าเป้าเลยว่ะ
คำเตือนอย่าเก็บไว้ใกล้ความร้อน วันเดือนปีที่ผลิต
อย่าอย่าอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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 เตะนิ่งเตะนิ่งเตะพร้อมพูดว่าขี้เชื่อว่า
หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าและวันวางจัดจำหน่ายเมื่อวันที่ สิ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อช่วง
เฮ้ยอย่าโพสเว้ย
จะโพสทำไมอ่ะผลงานชิ้นเอกฉันนะเว้ย
เริ่มใช้การจัดระดับความเหมาะสมของรายการโทรทัศน์ไทย เริ่มตั้ง เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม
ฉันรู้ว่านกเขาจุกนะ
หลังวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
เจออะไรตอนเจอ เจอต้นไม้ที่เราเคยสลักชื่อได้
และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
จริงดิ โอ้โห ที่คาเตอร์ใช้กระบองเพชรตอนถือหว่า
สยามกุฎราชกุมาร วันรัฐธรรมนูญ
จำได้แล้วพ่อแกก็ต้องดึง
วันกีฬาแห่งชาติ
ออกให้ด้วยอะจำได้
วันคริสต์มาส และวันสิ้นปี แล้วก็มีบาร์โค้ด เจ เอ พี วี ซี ดี นารูโตะ เดอะมูฟวี่ ศึกครั้งใหญ่ผจญนครปีศาจใต้พิภพ
ไม่ค่อยได้พูดถึงพ่อแก
ใบอนุญาตก็จะเป็น เดอะมูฟวี่ นารูโตะ นินจาจอมคาถา ศึกครั้งใหญ่ผจญนครปีศาจใต้พิภพ
แต่ว่าฉันก็แค่อยากเป็นคนอบอุ่นนะเดี๋ยวนะเอาสิฉันแค่จะพูดหน่อยถึงพ่อแกนะ
บริษัทโดยโรสวิดีโอจำกัด กท
ทำไมถึงพูดไม่ได้ล่ะ
ศูนย์สี่แปดหกสี่ทับสี่เก้า รับรองสำเนาถูกต้อง และอนุญาตกรุงเทพหมึกน้ำเงิน เออลืมไปสโลแกน แอนหนังก็คือ ฉันจะท้า อา ฉันจะท้าตายมัน อันให้สิ้นซากเอง ความฝันที่ไม่ไอเห็น ความสำคัญของเพื่อน นี่มัน น่าข้าม ข้าโมโหจะซะจริง เราจะมาดู ถอดถอดแจ็คเก็ตออกนะครับ มือเดียวไม่ค่อยถนัด อันนี้ปกเหมือนกัน อันนี้ปกค่อนข้างเหมือนเป๊ะนะครับ แต่ไม่มีใบอนุญาต แต่ใบอนุญาตในกล่องสวมเท่านั้นนะครับ แผ่นที่หนึ่ง แผ่นแรกเหมือนกับแผ่น ดี วี ดี นะครับ มีภาคไทย ดิสหนึ่ง แล้วก็มี Copyright Stamp Mighty ของหนังเรื่องนี้ โลโก้ Rose Video W ดับเบิลยู พี เอ็ม Film และ วี ซี ดี Video และก็มีขอบข้อความว่าบริษัท Rose Video จำกัด ไปอ่านเองนะครับ ซึ่งดูแผ่น
มันจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
แผ่นก็ มีรอยนิดหน่อยนะครับ มีรอยนิ้วมือด้วย ดูได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เอ๊ะนี่เห็นน้องชายฉันไหมอะเขาน่าจะมาถึงแล้วนะ
แผ่นสอง
ไม่เห็นเลยแต่ว่าเดี๋ยวคงมาแล้ว
งั้นขอเพิ่มเติมนี้ไปอ่านเองละกัน ดูสภาพแผ่นถือว่ายังไม่ค่อยมีรอยนะครับ ดูได้อย่างทั่วถึงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อะไรวะ
แล้วก็มีภาพ
ดูสิ เข้ามาแล้ว
นารุ
โอเคแล้วเขาต้องกลับบ้านเขาเปลี่ยนชุด
ภาพจากการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ
ไม่ไม่ไม่
แล้วไงวะ
แล้วก็มีนี่เลย
ไม่ไม่ไม่หัวหน้ากองทัพไม่เคยลืมมีดนำโชคเลย
นั่นแหละครับ
ต้องมีอะไรแน่
สวยงามกว่ากัน
เพื่อนเราจะมัวเสียเวลาพูดถึงเรื่องนี้ทำไมวะเนี่ย
ขอสำหรับในคลิปยุติแค่นี้สวัสดีครับ
อะไรวะ